คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปที่แล้วนะแอดมาจบลงตรงนี้แอดก็เลยขอมาต่อจากตรงนี้เลยเพื่อเนื้อหาที่แอด เล่าให้เป็นไกด์คุณผู้ชมเนี่ยมันจะมันจะได้ต่อเนื่องนะครับ คลิปที่แล้วเรากำลังจะมาซื้ออุปกรณ์สวมใส่กัน นะฮะเพราะมีอีกสองชิ้นก็มีรองเท้ากับมีหมวก แอดจะเอาหมวกตัวนี้ไปแทนแล้วกัน Reinforced Battle Helm เนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องต้องเพิ่มตัวแอดสตองให้เป็นสิบสี่อ่ะซื้อไปก่อนแล้วกันสิบสี่เนี่ยเดี๋ยวได้อยู่แล้วนะครับ ตังค์ไม่พอครับใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยนี่ไงราคาพันสองนี่ตังค์ไม่พอครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับตังค์เรามีเหลืออยู่แค่เท่าไหร่เอง เฮ้ยไปดูสิ เพราะว่าเราใช้หมด นะฮะเราซื้อหอมหมดแล้วตังค์เราเหลือเท่าไหร่แต่นี่ไงเงินอยู่นี่แล้วเมื่อกี้ตัวมันบังครับนะเมื่อกี้ตัวหนังสือมันบัง เงินเราเหลืออีกสี่ร้อยกว่าเองนะครับ เพชรฟ้าไม่มีเลยไปทำ quest ก่อนเลย เพื่อที่จะได้เงินมาซื้ออุปกรณ์สวมใส่เพิ่มเติมนะครับ นี่ฮะ ไปนะครับ นี่ฮะไปทำ quest ก่อนเลย นะฮะเล่นไม่ยากครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ แต่เพียงแต่ว่าเกมเขาเนี่ยค่อนข้างจะอลังการแล้วก็เป็นเกมระดับมหากาพย์ มหาอมตะนิรันดร์การพอสมควรเพราะฉะนั้น มันก็เลยข้อมูลจะเยอะฮะ ถ้าเราดูทีเดียวเนี่ยโอ้โหมันจะพลาไปหมดเลยก็ต้องไล่ดูไปทีละเรื่องละเรื่องเท่าเท่าที่จำเป็นนี่ฮะเราทำ quest เสร็จปั๊บเกมก็จะมาส่ง quest อัตโนมัติเริ่มต้นนี่จะง่ายครับ จะง่ายก็ไล่ไปตามนี้ครับคุณผู้ชมที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะก็ตามที่แอด ตามที่ที่แอดไกด์ไปนี่แหละเดี๋ยวก็เข้าใจครับไม่ยากเลย นะฮะ level up มาแล้วครับเป็นเลเวลสิบสองแล้วนะครับ เลเวลสิบสองแล้วค่า INT ก็เพิ่มไปแล้ว นี่เมื่อกี้ค่า INT ถ้าเราจะใช้อุปกรณ์ชิ้นใหม่ตรงนี้เป็นสิบสี่ใช่ไหม strong สิบสี่เนี่ย เราบวกไปเลยให้เป็นสิบสี่ไปเลยนี่เพราะไงเดี๋ยวเราต้องใช้สิบสี่อยู่แล้ว อย่างอื่นเรายังไม่ต้องบวกมั่วนะครับเอาเก็บไว้ก่อนค่อยๆบวกไปตามที่จำเป็นนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามา มา repoint นะครับทีนี้อุปกรณ์สองชิ้นนี้หมดอันตรายมากนะครับ เนี่ยน้ำยาเพิ่มพลังกับน้ำยาเพิ่มเวทนะฮะ หมดนะอันตรายมากเลยเราต้องใส่น้ำยาเพิ่มพลังไป นี่นะครับปั๊บ น้ำยาเพิ่มพลังไปเลย อ่าแตะปั๊บเข้าไปในนี้นะครับ อย่าลืมนะครับแตะที่ขวดน้ำยาแล้วก็มาแตะที่ช่องมันก็จะมาลงนะฮะ ทีนี้น้ำยาเติมเวทน้ำยาเติมเวทของเราเนี่ยมันเป็นขวดใหญ่มันเติมทีละพัน ทีนี้ของเราเนี่ย ไอ้ตัวเวทเนี่ยมันมีน้อยนะฮะเนี่ยมันแค่แปดสิบสองเองพลังเวทเนี่ยเพราะนั้นเอาไปเติมทีละพันเนี่ยที่เหลือจะถูกทิ้งไป เสียเสียดายของนะครับแอดจะพาไปซื้อ นะหมุนหมุนจอตรงนี้ก่อน ไปซื้อเลย ไปซื้อที่โนคาดะนะครับ เป็นคออาชิปคออาชิเมนนะครับ ที่เมืองนี้ชื่อซันวิซันลิแวนนะครับ เป็นคออาเชมิดนะครับ คออาชิมิดเราก็ไปเปิด magic shop นี่ซื้ออันนี้ แล้วจะซื้ออันกลางนะครับ อันกลาง อันกลางนี่ก็เติมได้เยอะแล้วนะเนี่ย อันกลางก็เติมได้เป็นร้อยแล้วซื้ออันแรกก่อนดีกว่าไหมเนี่ย อันแรกมันจะเติมได้ทีละเท่าไหร่เนี่ย อันแรกมันจะเติมได้ครั้งละ เท่าไหร่เอ่ย มันสี่สิบเอออันแรกก่อนดีกว่า ซื้อจำนวนมากแอดจะซื้อเยอะเลยนะครับ ซื้อทีละสิบเหรอ เฮ้ยให้ซื้อได้ทีละสิบชิ้นเหรอ สิบชิ้นก็สี่ร้อยเพราะตังค์เรามีแค่สี่ร้อยนี่นะครับนี่ ตังค์เรามีสี่ร้อยสิบชิ้นก็สี่ร้อยพอดี ตังค์หมดอ่ะ ซื้อตรงนี้ไปก่อนเพราะว่ามันจำเป็นนะครับ เพราะมันจำเป็นโอเคได้สิบขวดนะครับ เอาละ เราก็ไปลุย quest กันต่อเลยเพื่อเก็บสะสมเงินแล้วเดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์สวมใส่เพิ่มเติมกัน นี่นะฮะ ปั๊บอ่าทำ quest มาแล้วนะครับ เนี่ยไปคุยกับดังไฮนะครับ ดันไฮนะครับดันไฮ officer เป็น officer ของเมือง เมืองทะเลทรายนะครับ อ่า Desert Scream นี้เข้ามาที่ที่ช่องระหว่างกลางเขาเรียกอะไรล่ะช่องระหว่างกลางเนี่ย มีมีช่องกลางของเป็นอุโมงค์กลางของที่จะผ่านไปเมืองทั้งสามเมืองอ่ะก็จะมีคน เนี่ยจะมีประตูห้องอยู่นะครับ เนี่ยเข้าไปหาเฮลแล้วเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะไปที่ประตูสี่นะครับ เขาจะให้เราเข้าไปที่ประตูสี่สมัยก่อนเนี่ยที่เป็นเล่นกับเกม พี ซี นะแอดจะต้องเดินเข้าไปเอง แต่ตอนนี้เราแค่แตะ มันก็จะเข้าเว็บไปอัตโนมัติใช่ไหมครับ แล้วก็ quest ก็จะเดินเลย เนี่ยฮะ เข้าไปหามิสเตอร์เฮลมิสเตอร์เฮลอีกทีหนึ่ง ไปคุยกับมิสเตอร์เฮลเรียบร้อยออกมาแล้ว เราก็จะต้องแตะที่ quest ครับ เพื่อออกไปที่เมือง Bloody Ice นะครับ Bloody Ice ไปแล้วนี่ครับ เมือง Bloody Ice นี่เป็นเมืองน้ำแข็ง ในเกม Cabal จะมีเมืองอยู่สามเมืองซึ่งเป็นเมืองหลัก นะฮะก็คือ Green Despair แล้วก็อันนี้ผ่านอะไรนะครับ ผ่าน quest แล้ว นะครับผ่านเลเวลเป็นเลเวลสิบสามแล้วนะครับ โอเค นะเงินเรายังมีโอ้เงินมีน้อยไม่พอเลย ต้องทำ quest ปั๊มเงินไปก่อนนะครับ Green Despair นะครับเป็นเมืองหลักแล้วก็มา Bloody Ice เป็นเมืองน้ำแข็ง แล้วก็เป็น Desert Scream เป็นเมืองทะเลทราย นะฮะสามเมืองหลักๆนะครับ นะซึ่งเราจะต้องเดินทางข้ามไปข้ามมาระหว่างเมืองสามเมืองเนี่ย อันนี้เข้า dungeon แล้วนะครับ เข้า dungeon เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีตัวเลขวิ่งตรงนี้นะครับ เป็นสีฟ้านะฮะ อ่ะแป๊บเดียวเราชนะแล้วออกจาก dungeon แล้วนะครับ ออกจาก dungeon แล้วก็จะไปส่งส่ง quest นะฮะ dungeon แรกๆเนี่ยมันก็จะง่ายๆครับสั้นๆแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะฮะ เพราะว่าเลเวลเรายังเพิ่งเริ่มต้นอยู่ เรารับรางวัลจาก quest เงินเรายังไม่ขึ้นเลย นี่นะฮะ เงินยังเป็นห้าอยู่เลย เงินขึ้นเนี่ยถ้าเราจะต้องไปลุยปราบ monster ซะแล้วล่ะครับ เนี่ยฮะ ทำ quest ปั๊บปั๊บ เราต้องการเงินตอนนี้ประมาณพันกว่าต้องเก็บของไปขายไหมเนี่ย เออเอาของไปขายได้ครับ ของอะไรที่เราไม่ใช้อ่ะเดี๋ยวเราก็เก็บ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 มา ขายที่คนอื่นเขาทิ้งทิ้งไว้ไม่เก็บเราเก็บให้หมดครับเอามาขาย เออใช่เลย นี่ฮะ เอาละครับเดี๋ยวแอดจะหยุด quest ไว้ตรงนี้ก่อน ฮะหยุด quest ไปตรงนี้เอาละครับ ส่ง quest เรียบร้อยนะฮะแอดจะหยุด quest ตรงนี้ก่อนแอดจะไปลุย ไปลุยปราบ monster แล้วเอาของไปขายก่อนดีไหมดูในกระเป๋าเรามีของอะไรที่พอจะขายได้ อะไรที่เราไม่ใช้ในอย่างนี้นะครับเนี่ยเราใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยเป็นของ อุปกรณ์ของตัวละครอื่นซึ่งคนละคลาสกับเราใช้ไม่ได้เอาไปขายเลยดีกว่าไปขายก็ไปที่ร้าน ร้านนี้นะครับเนี่ยร้านขายอุปกรณ์ทุกชนิดเราขายได้หมดนะ เราไปขายให้นี่เลยขายให้คอลิน armor dealer เลยแล้วขายชิ้นนี้เลยนี่ฮะขายชิ้นนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้กี่ตังค์อะไม่บอกอะเฮ้ยชิ้นนี้อุปกรณ์สองช่องด้วย น่าจะขายได้ราคาอยู่นะครับลองดูนะครับขาย ได้กี่ตังค์เอ่ย item มีราคาสูงแน่ใจรู้ว่าต้องการขาย เฮ้ยขายไปเถอะเอาขายเลย ขายไปแล้ว ยังไม่รู้ได้ตังค์เพิ่มเท่าไหร่ อันนี้อันนี้เป็น reinforce นี้เราใช้ได้เอาไว้เก็บไว้ก่อน อันนี้เป็น Armor Boost นี้เราก็ใช้ไม่ได้นะครับเป็น Armor ขึ้นต้นที่เป็น Armor นี่ของเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อุปกรณ์หนัก ต้องใช้พวกตัวละครที่หนักๆหน่อยพวกนักดาบอะไรเงี้ยครับขายเลย เฮ้ย อุปกรณ์แบบนี้ขายแล้วมันไม่ได้ราคาป่ะเนี่ย เออเฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ถ้าอันนี้ล่ะนี่เป็น training ขายได้ไหมเนี่ย ขายได้เท่าไหร่เอ่ย ขาย ฮะ training อันนี้ armor glove เมื่อกี้ใช่ไหมฮะมันมีช่อง เฮ้ยขายไปเถอะ เป็น armor เราไม่ได้ใช้เอาขายไป นะครับ อันนี้ นี่มีสองช่องเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปวางขายเผื่อจะวางขายได้ในร้านค้าเรียบร้อยแล้วเราจัดระเบียบปั๊บเอาละฮะ ดูที่ว่าตังค์เราเพิ่มไหม เฮ้ยชื่อตัวละครมันบังอยู่ ชื่อเอาแล้วครับเพิ่มมาแล้วขายได้ครับนี่จากเมื่อกี้มีห้าเหรียญใช่ไหมครับตอนนี้เป็นสามร้อยกว่าเหรียญแล้วเอาละครับเราต้องเอาตัวละครเราไป ไปปราบ monster แล้วนะครับ ไปปราบ monster แล้วไปที่เมือง Desert Scream ดีกว่า นะฮะคุณผู้ชมตามเพื่อนๆมานะครับไปที่เมือง Desert Scream ถ้าเราไม่ไป warp นะครับ เราไม่ไป warp เราก็ต้องไปทางช่องนี้ครับนี่เข้าอุโมงค์ เข้าอุโมงค์ warp ปั๊บพอเข้าอุโมงค์ปั๊บเนี่ยเราก็หา Desert Scream จะเป็นแสงสี สีนี้เลย อันนี้ประตูสี่ไม่ใช่นะครับ ชื่อเขาจะมีบอกกับประตูสี่เราไม่ใช่ เราจะไป Desert Scream อันนี้สีเขียวนี่จะเป็น Green Despair ไม่ใช่นะครับ เดินไปอีกครับ นี่ไป Desert Scream เข้าไปแล้วนะครับ พอเข้ามาจาก Desert Scream นี่ออกไปนี่เลย ผู้ชมครับเพื่อนๆครับ นี่ ไปตีกับตัวนี้ก็ได้ครับนี่ ไปตีกับ monster ตัวนี้ นี่ โอ้ยังเป็นสีแดงเลย ปล่อย auto เลย monster ตัวนี้ ตอนที่แอดเล่นกับภาค พี ซี อ่ะ ตรงนี้มันเป็นตัวไม่ใหญ่นะครับ จะเป็น Desert Fox แต่ตัวเล็กๆ แต่พอมาภาค Infinite Combo เนี่ยเขาอัพ นะครับ เขาปรับตัวละครให้มันดูดูยิ่งดูใหญ่นะฮะ ดูใหญ่ดูน่าเกรงขามอ่ะ ในภาค Cabal Mobile ปกติ คราวก่อนที่แอดเล่นอยู่อ่ะมันก็ตัวเล็กแล้ว แต่นี่เขาปรับเป็นตัวใหญ่เนี่ยโอ้เนี่ย Desert Fox เนี่ย ดูแล้วน่าเกรงขาม นี่ฮะ ปั๊บนะฮะ เนี่ยฮะ จริงๆแล้วตรงนี้เราสามารถที่จะปล่อยยาวเลยก็ได้นะครับ เป็นการฟาร์มเวลไปในตัว เพราะว่าในการตีมอนเนี่ย เราก็จะได้ค่าตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ ค่า อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้ด้วยในขณะเดียวกัน เราก็จะได้ค่า อ่า ได้เงินตรงนี้ด้วยนะครับ ได้เงินตรงนี้ด้วย ในขณะเดียวกันเราก็ได้ item ด้วย item ที่หล่นลงมาจากมัน drop ลงมาจากตัว monster เนี่ยเราก็จะเก็บได้ เพราะว่าเราจะเปิดตรงนี้เป็น auto ไว้เก็บหมดนะนี่ครับ นะฮะรูปมือเนี่ยฮะ อะไรร่วงมาอะไร drop มาเราเก็บหมด นะฮะ ทั้งที่ drop มาโดยการที่เราสู้เองหรือคนอื่นเขาสู้ทิ้งไว้เราก็เก็บหมด แต่การเก็บหมดเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้กระเป๋าเราเนี่ยเต็มเร็วนะครับนี่ฮะเห็นไหมเก็บมาแล้วฮะนี่นี่เก็บมาที่ชิ้นแล้วให้กระเป๋าเราเต็มเร็วเราต้องขยันเข้าเมืองแล้วเอามันไปขาย นะฮะ เนี่ยโดยเฉพาะช่วงแรกนี่ยิ่งจำเป็นเราต้องเอาไปขาย เพื่อเอาเงินมาซื้ออุปกรณ์ สวมใส่เนี่ย นะฮะ ให้มีสักหมื่นสองหมื่นก็โอเคแล้ว นะฮะในขณะเดียวกันเราต้องเตรียมตรงนี้ด้วยนะครับ เราไปตีมอนต้องเตรียมคู่นี้ไว้ยาเติมเลือดกับยาเติมเวทนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเลือดเราหมดแล้วก็เรียบร้อยเลย นะครับ ตายครับ เนี่ยแล้วเกมนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆที่แอดชอบอ่ะเพราะว่า monster เขาเนี่ยถ้าเราเข้ามาในระยะสายตาของเขาเนี่ย เขาจะปรีเข้ามาใส่เราเลย แล้วเราก็จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อป้องกันตัว มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออเราเล่นเล่นเกมเนี่ยเราเราสนุก เราไม่ใช่เล่นเกมแบบ ทำร้ายสัตว์นะ อย่างเกมหลาย ๆ เกมอย่างไม่ต้องอะไรอะอย่างง่ายๆอย่าง Lineage เนี่ยฮะ monster เขาไม่ไม่เดินเข้ามาหา ตัวผู้เล่น monster เขาก็เดินไปเดินมาเราเดินเตะตูดเขาเขาก็ยังไม่สนใจเรา เนี่ยเสร็จแล้ว ตัวละครเรานี่แหละจะไปตี monster monster มันอยู่เฉยๆอ่ะจะไปตีมันอ่ะเหมือนว่าเอ้ยเรานี่ทำร้ายสัตว์หรือเปล่าเนี่ย บางทีเราเล่นไปเราก็มีความรู้สึกว่าเกมแบบเนี้ย มันจะปลูกฝังให้เรามีความรู้สึกว่าเออทำร้ายสัตว์ สัตว์มันไม่ได้มาอะไรกับเราเลยนะฮะ มันก็ดูไม่สมจริงอ่ะเออ monster เนี่ยเราเข้าไปในระยะสายตามันต้องปรีเข้ามาจัดการกับเราเนี่ยฮะไม่งั้นจะเรียกว่า monster ได้ยังไงเนี่ยฮะเนี่ยนี่อย่าง Cabal เนี่ยเป็นเกมที่เขาจัดการ เรื่องราวของ monster ได้เหมาะสมอะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราต้องยิง monster ต้องจัดการ monster เพราะว่าเราป้องกันตัวเองเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยเราก็ผ่านเลเวลขึ้นมาแล้วเลเวลขึ้นมาเราก็จะได้ค่า ตรงนี้มาด้วยได้ค่าไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ ได้ค่า point มาด้วยแล้วก็ได้ skill rank มาด้วยนะฮะ ได้หลายอย่างครับได้เงินด้วย เพราะฉะนั้นการฟาร์มเวลโดยการปล่อยตัวละครไปตีมอนเนี่ย เป็นเป็นส่วนที่ ที่ดีแล้วก็หลายๆคนก็ใช้กันและแอดก็ใช้วิธีนี้แหละตอนนั้นแอดใช้โน้ตบุ๊กเล่นแอดจำได้ ใช้โน้ตบุ๊กเล่น ไอ้ Cabal พี ซี นี่แหละแล้วก็ปล่อยไปตีมอนเนี่ยตั้งไว้ข้ามคืนเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงปรากฏว่าการ์ดจอของโน้ตบุ๊ก เรียบร้อยพังเลย นะฮะ เพราะมันทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ แอดก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้เกมพวกนี้มันไม่สามารถที่จะตั้งยาวได้ นะถ้าเป็น พี ซี ตั้งโต๊ะเนี่ยโอเคเพราะยัง อาจจะมีโอกาสเพราะว่า การ์ดจอเขาเนี่ยมันใหญ่ใช่ไหมครับแล้วที่ว่างการระบายอากาศมันดีกว่า ก็สามารถเปิด พี ซี ข้ามคืนได้นะแต่โน้ตบุ๊กอย่านะครับอันตรายอย่าไปทำอย่างนั้นนะฮะ อย่าหาทำ นะฮะ นี่แอดตอนนี้แอดมาใช้เล่นกับแท็บเล็ตก็เหมือนกันแต่แอดคงไม่เปิดข้ามคืนแล้วแหละ มันอันตรายกับแท็บเล็ตเดี๋ยวแท็บเล็ตพังนะเรียบร้อยเลยนะแอดก็จะเปิดเล่นเป็นพักๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยเป็นช่วงๆพักเดียวแล้วก็หยุด นะฮะ ก็อันนี้ก็คือ เรื่องราวของ Cabal Infinite Mobile ซึ่งเป็น Cabal ภาคล่าสุดนะครับที่ดัดแปลง ดัดแปลงต่อเนื่องอัปเดตมาจากภาค พี ซี ที่โด่งดังในอดีตเป็นเกมระดับตำนานนะครับ นะฮะถึงแม้ว่าภาพเนี่ย ภาพมันลักษณะเป็นภาพเสมือนจริงก็จริงแต่ว่ามันจะ ภาพจะสวยสู้เกมรุ่นใหม่ๆปัจจุบันไม่ได้ก็ตามแต่แต่ว่า ในลักษณะของความสนุกสนานความน่าเล่นของเขาเนี่ย มันยังมันยังคงอยู่ครบอ่ะ บางทีถ้าเราไปเทียบกับเกมรุ่นใหม่ๆเนี่ยความน่าเล่นของเกม Cabal เนี่ย มันยังมีความน่าเล่นมากกว่าเกมใหม่ๆในปัจจุบันหลายๆเกมอีกนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ก็โอเคครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ